สวัสดีครับพี่หมอมาแล้วครับนะครับ วันนี้มาคุยในเรื่องของเสียเงินเยอะๆเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ดีกว่าครับรถยนต์นั้นก็ซ่อมทิ้ง ต้องบอกว่าไหลเงินแน่ครับนะครับโดยเฉพาะเคสนี้ เกียร์พังได้เลยนะครับการซ่อมรถที่ แพงมีอยู่2อย่างครับที่แพงมากๆเลยก็คือ 1 เครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ที่แพงแน่นอนครับนะฮะถ้าโอเวอร์ฮอลเครื่องหรือฟิตเครื่องใหม่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหมื่นเป็นแสนแน่ครับนะฮะถ้าเป็นรถยุโรปที่ราคาแพงๆนั้น ก็หลักแสนขึ้นแน่นอนครับนะฮะนั่นคือเรื่องของการซ่อมเครื่องยนต์เกียร์เหมือนกันครับถ้าเป็นเกียร์ไฟฟ้า น้ำเข้าไปในระบบเกียร์ไฟฟ้าอันนี้ถ้าเป็นรถแพงๆก็เป็นหลักแสนเหมือนกันครับนะฮะเกียร์ลูกหนึ่งของใหม่ถ้าเป็นรถยุโรปราคาที่ออกมาใหม่ๆจากศูนย์บริการหรือค่ายรถแต่ละค่ายนะครับที่เป็นรถราคา3ล้าน4ล้าน5ล้านเกียร์ใหม่ๆลูกหนึ่งต้องมี 4-5 แสนบาทนะครับนั่นคือเกียร์ใหม่แต่ถ้าเป็นเกียร์เชียงกงก็อาจจะลดลงมานะครับเอาละครับวันนี้มาเข้าประเด็นเลยดีกว่าเรื่องของตัวน้ำมันเกียร์เข้าหม้อน้ำนะครับหรือ oil cooler น้ำมันเกียร์แตกนะครับ oil น้ำมันเกียร์แตกนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นรถยุโรปโดยส่วนใหญ่แล้วตัว oil cooler น้ำมันเกียร์นั้นจะมีน้ำนะครับหุ้มอยู่ภายนอกและน้ำมันเกียร์อยู่ในแป๊บ นะครับก็จะวิ่งมาระบายความร้อนแล้วก็เอากลับเข้าไปใช้ในเกียร์อีกรอบหนึ่งนี่คือการระบายความร้อนด้วยระบบของเหลวหรือระบบผ่านที่ใช้น้ำเป็นตัวระบายความร้อนนะฮะวันนี้มาดูครับเรื่องของออยน้ำมันเกียร์แตก จะเกิดเป็นนมนะครับจะเกิดเป็นนมแบบนี้ฮะ นะครับจะมีคราบนมนะฮะสังเกตได้ถ้าเป็นออยน้ำมันเครื่องแตกนะครับก็จะเป็นสีออกนมแบบเหลืองๆถ้าเป็นน้ำมันเกียร์จะออกสีแดงๆแต่ทีนี้แล้วแต่ว่าเกียร์รุ่นนั้นเป็นเกียร์ไฟฟ้าหรือว่าเกียร์ ATF น้ำมันเกียร์แบบธรรมดาถ้าเป็นแบบเกียร์ธรรมดาที่เป็นเกียร์ออโต้นะฮะก็จะเป็นสีชมพูแต่ถ้าเป็นเกียร์ไฟฟ้าจะเป็นสีออกเหลืองๆคล้ายๆกับน้ำมันเครื่องครับต้องดูดีๆครับเอาละครับวันนี้มาดูฮะในเรื่องของการที่ตัวน้ำมันเกียร์เข้าหม้อน้ำแล้ว นะครับหรือว่าตัวน้ำระบบหล่อเย็นเข้าในน้ำมันเกียร์ ถ้าเกิดน้ำในระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์เข้าในน้ำมันเกียร์นี้อันตรายมากๆครับ เหล็กวัดน้ำมันเกียร์นะครับที่ดึงออกมาเนี่ยฮะตรงนี้นะครับเหล็กวัดน้ำมันเกียร์ดึงออกมาจะเป็นนม นะครับจะเป็นนมเลย อันนี้อันตรายครับ อันตรายเกียร์มีโอกาสพังได้ 70-80% นะครับ เพราะว่าน้ำนั้นไม่ใช่เป็นตัวระบบหล่อลื่นนะฮะไปปนกับน้ำมันเกียร์ทำให้ฝืดทำให้เกียร์นั้นไหม้ได้ครับนะฮะหรือสึกหรอได้เยอะ แต่อันนี้โชคดีครับที่น้ำนั้นไม่เข้าน้ำมันเกียร์ แต่น้ำมันเกียร์นั้นมาเข้าน้ำนะครับ นี่คือเสียแน่นอนครับหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำหนึ่งลูกก็คือตัวนี้แหละครับ นี่คือตัวออยน้ำมันเกียร์นี่แหละฮะจะมีแป๊บเข้าไปเป็นเกลียวนะฮะแล้วก็สายเข้าไปน้ำมันเกียร์จะวิ่งนะฮะแล้วออกนะครับจะเข้าแล้วก็ออก นะฮะมาระบายความร้อนเสร็จแล้วก็เอาเข้าไปใช้ในระบบของเกียร์ทั้งลูกเลย นะครับนี่แหละครับคือการระบายความร้อนด้วยการออกแบบของวิศวกรผู้ผลิตรถแต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น standard ลูกหนึ่ง อยู่เป็นแสนโลครับ นะฮะหรือว่า 10 กว่าปีแน่นอน ถ้าเกิดว่า น้ำนะครับมีนมแบบนี้แล้ว พวกหลอดน้ำนะครับหลอดน้ำต่างๆพวกนี้ฮะนะครับจะตันปุ๊บน้ำจะระบายไม่ทัน ก็จะลามปามไปถึงฝาสูบโก่งด้วย ความร้อนขึ้น overheat ทำให้เครื่องพังด้วย นี่แหละครับคือข้อควรระวังนะฮะข้อควรระวังข้อสังเกตก็คือต้องระวังฮะว่าถ้ามีไฟโชว์รูปน้ำ นะครับหรือว่าความร้อนขึ้นผิดปกติเวลาจอดนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้มีการระบายความร้อนได้ไม่ดีเท่าที่ควร ฝากไว้ด้วยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เสียตังค์โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ไม่งั้น รถของท่าน จะเสียเงิน เยอะแน่นอนครับ